ขอถามช่างหน่อย
ครับ
งานนี้นี่ได้มายังไงแล้วเรามาเรามาจากไหน
อ๋อพอดี ผู้รับเหมาที่นี่แหละครับ คุณสุวัฒน์นะครับเขาไปเจอผมที่ออกทีวีในรายการครูภูมิปัญญาไทยพอดีผมเป็นครูภูมิปัญญาไทย เอ่อรุ่นที่หกของสภาการศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นในด้านศิลปกรรม พอดีเขาออกข่าวในเรื่องงานปั้นของผมงานรูปแต้ม งานเขียนงานปั้น ที่ จังหวัดขอนแก่นครับ เลยออกมาพอดี คุณสุวัฒน์ เขาก็เลยไปเจอเบอร์โทรศัพท์ที่ออกทีวีช่องห้านะครับ เขาก็เลย ติดต่อไป เลยได้มาหากันครับ
อันนี้ทำทำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
คงจะเป็น ครับวันนี้เป็นวันที่ห้าครับ ครับวันที่ห้าก็คงจะเป็นวาสนาต่อเมือง นครพนมนะครับผมถือว่าผมมีวาสนาต่อนครพนมได้มีโอกาสได้มา เยี่ยมและได้มาสร้างงานศิลปะให้นครพนมครับ
อ๋อคือ ชาติก่อนอาจจะเคยทำบุญร่วมกันตักบาตรร่วมกันเนาะ
ครับผมครับ ก็ ที่อื่นก็ไป ทำกันพอสมควรยังไปเกือบทั่วประเทศนะครับแต่ว่าพอดียังไม่เคยมานครพนมเลยครับ
อันนี้อีกกี่วันจะเสร็จครับเนี่ย
ก็คาดว่าประมาณสักห้าวันหกวันนี่แหละครับ
อ๋อครับครับ
ครับผม
เอาแล้วจะมาดูใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับผม นี่ครับ มีอะไรก็จะให้รับใช้ก็บอกได้ครับ ของผมเป็นศิลปินดีเด่นภาคอีสานของมมสรางวัลพระราชทาน พระธาตุนาดูนทอง